ผมขอพักกับแหวนองค์นารายณ์ละครับเนี่ยครับ ชอบกันหรือเปล่าลาย แหวนองค์นารายณ์ ผมไม่ได้เอานูนเอาแบนติดแหวนเลยครับเนี่ย ก็ ดูแล้วคงเป็นโรงหล่อจิวเวลรี่นะครับ หรือโรงหล่อโอเคผมก็ไม่เก่งในเรื่องหล่อต้องคุยกับโรงหล่อดูครับเพื่อเกิดจะหล่ออย่างเงี้ย โอเคครับ คือ ทำออกมาต้องใช้เครื่องเรซินนั่นเนี่ย เครื่อง ทำมาเป็นใช้เครื่องเรซิน ด้วยนะทำเป็นวัตถุอะทำวัตถุออกมาคมอย่างเงี้ย ใช้เครื่องเรซินเครื่องฉีดไม่ไหวอะผมดูแล้วเพราะมันเล็กมากเลย องค์นารายณ์คุ้มครองไงติดต่อมานะครับบูชาไฟอยู่ที่ 15,000 นะครับ ยังไงพูดคุยกันได้นะครับอยู่ที่ 15,000 นะครับสนใจแหวนองค์นารายณ์ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่าจะจบงานไหมผมก็จะทำให้ยิบยับที่สุดเลย ไม่ใช่กระหนก แบบระดับเท่ากันแล้วขึ้นมาเป็นลายอันนี้แบบ มีสูงมีต่ำมีลึกอะไรอย่างเงี้ยครับเล่นมิติเยอะเลยครับ ขอให้องค์พระนารายณ์คุ้มครองนะครับเดี๋ยวลพบุรีบ้านเราครับสนใจแหวนองค์นารายณ์ติดต่อมานะครับ จะเป็นนิ้วไหนก็จะเขียนไฟล์ให้นะครับ โอเคครับผมขอหยุดแล้วอยู่สวนอาหารเก้าเหลียงข้าวหอมลพบุรีครับ ไปแล้ว <laughs> นารายณ์คุ้มครองครับ ไงมาดูงานขีดต้นแบบได้นะครับเพื่อไปหล่อเป็นโลหะนะครับ ขอให้องค์ หลวงพ่อศิลาคุ้มครองทุกคนนะครับขอให้องค์พระราชินีสุทธิดาทรงพระเจริญครับ ไปองค์นารายณ์คุ้มครองครับขอหยุดแล้วไปแล้วอยู่สวนอาหารข้าวเหลียงข้าวหอมลพบุรีครับ ยังไงมาติดต่องานนะครับรับสอน รับงานศิลปะทุกอย่างเลยนะครับไม่เก่งจะทำให้ดีที่สุดครับ 0924854935 ครับไปแล้ว ไงพ่อค้าแม่ค้างานกระท้อนขายกันร่ำรวยนะครับมีความสุขกันทุกคนเลยครับคนลพบุรีไปเที่ยวกันมีความสุขครับไปแล้วครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับ